โครงการนี้ทำมาแล้วนะครับ แล้วก็เห็นว่าเศรษฐกิจดีขึ้น
เขาถูกภาษีย้อนหลัง
ค่ะ
บางคนโดนเยอะจนแบบว่ายกเลิกเลยไม่เอาเลย
ขาละร้อยฮะเบอร์สามครับ นะครับ เดี๋ยวหลังจากช่วง เอ่อการศิลปะของ
นั่นแหละต้องพูดต้องพูดตามตามมันไปเลยใช่เดี๋ยวค่อยเรียนน้องว่าเดินถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวน้องค่อยเวียนกลับมาลงไปถ่ายนู้นหมดแล้ววันนี้
ดีครับ อย่างน้อยๆก็ชาวบ้านที่เขายังยังไม่มีอาชีพหรือรายได้อาจจะไปช่วย เสริมรายได้ อาจจะไปลงทุนเล็กๆน้อยๆเพื่อเสริมรายได้ต่อยอดขึ้นไปได้ครับ
เราคิดว่าโอเค
ครับครับดีครับ ผมว่าดีครับ
อย่างไร
นั่นแหละพอขายแล้วเขาเก็บภาษีย้อนหลังอ่ะ อืม เพราะว่าบางคนนี่เขาไม่เอาเลยไง เพราะว่าเขาถูกภาษีย้อนหลัง
ค่ะ
บางคนโดนเยอะจนแบบว่ายกเลิกเลยไม่เอาเลย
ก็เลยไม่กล้า
ใช่เขาเลยไม่กล้า
แล้วเรามองแบบนี้พอโครงการคนละครึ่งกลับมาคิดว่าเศรษฐกิจดีขึ้นไหมคะ
ก็คงเหมือนเดิม คงเหมือนเดิมค่ะ คงจะไม่ไม่มีมันก็เหมือนของที่ว่า ประยุทธ์ท่านเป็นเมื่อก่อนนะเนาะ
ค่ะ
มันอาจจะกระตุ้นได้ แต่ก็คงไม่เยอะ
แต่ก็จ่ายภาษี
ใช่ จ่ายภาษีเหมือนกัน
แล้วเรามองในฐานะประชาชนเนี่ยเราอยากให้รัฐบาลแก้อะไรให้ตรงจุดมากกว่าคะ
พูดปากท้องดีกว่า ค่าครองชีพอะไรพวกนี้
มันจะตรงจุดมากกว่า
ตรงจุดกันมากกว่า อันนี้มันไม่ได้ตรงจุด
เรื่องโครงการคนละครึ่งนะครับจากจากเดิมในอดีตที่ผ่านมาสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี จะเห็นว่าประสบความสำเร็จมากพอสมควร เพราะว่า เศรษฐกิจมีกำลังซื้อมีกำลังใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบนี่มาก ร้านค้านี่ก็ก็ชื่นชมกันมากว่าโครงการนี้ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นนะครับ ผมเองในฐานะที่เป็นทั้งผู้ประกอบการและก็เป็นทั้งผู้บริโภคนะครับ ก็ก็มองเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี ผมคิดว่าดีกว่าโครงการ แจกเงิน เพราะว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้มีการจับจ่ายใช้สอยและก็หมุนเวียนในระบบได้ และก็ที่สำคัญเป็นการลดรายจ่ายของของประชาชน ซึ่งเป็นผู้บริโภค และก็ไปเพิ่มยอดขายให้กับร้านค้าได้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับ เพราะว่าโครงการนี้ทำมาแล้วนะครับ และก็เห็นว่าเศรษฐกิจดีขึ้น ผมยังคิดว่าโครงการนี้ควรจะทำเป็นระยะให้ยาวกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ
ลอตเตอรี่ พลัส นก พลัส ก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ